เอาละครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผม เห็นเจ้ากระป๋องพวกนี้นะครับ สวยดีนะครับ ปกติผมไม่กินเลยไอ้ของพวกนี้นะครับ รู้สึกกินแล้วว่า ใจมันสั่นนะครับ มัน บีบหัวใจนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้กินนะครับ เห็นบางคนเขา กินแบบนี้ที่เป็นขวดแก้วนะครับ อ่า กินเป็นประจำเลย อันนี้เขาบอกว่าห้ามดื่มเกินวันละสองขวดนะครับ ทั้งทั้งแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับ อ่า อ่า บางคนกินเป็นขวดแก้วนะครับ น่าจะราคาสิบ สิบสองบาท สิบบาท อะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่า แล้วก็เจ้าอันนี้เป็น น่าจะเหมือนกันสูตรเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็น สูตรอะไรไม่รู้อะ บี สิบสอง นะ ผมก็ไม่รู้ใครชำนาญก็บอกหน่อยแล้วกัน มันเป็นยาชูกำลังเนาะ หรือ อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> อันนี้ สิบสามบาทนะครับ อ่า ผมซื้อมา สิบสามบาทเอง กระป๋องก็สวยดี สีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้ผมอยากได้กระป๋องผมก็เลยซื้อมา ลองกินดูนะครับ อันนี้ หกสิบห้าบาท อันนี้น่าจะเป็นแบบ เอ่อ Red Bull ที่นำเข้าหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยแพงมากเลย หกสิบห้าบาทเลยนะ แค่กระป๋องเนี่ย เหมือนกินเบียร์หนึ่งขวดเลยนะ ก็ขวดจะค่อนข้างสวยนะครับ เราจะเห็นในกีฬาพวก เอ่อ มอเตอร์สปอร์ต พวกกีฬาผาดโผน หรือไต่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาชอบกินกันนะครับ อ่า เนี่ย ผมชิมไปแล้วนิดนึง เดี๋ยว ผมจะลองขวดนี้ด้วยว่า รสชาติมัน แตกต่างกันยังไงนะครับ เรา เดี๋ยวผมลองให้เพื่อนๆดู บางคนก็ อยากรู้ แต่ไม่อยากลอง <laughs> ผมลองให้ อ่ะ ผมลองให้ ผมจะบอกว่ามัน มันแตกต่างกันไหม เรา เราจะต้องไปกินขวดใหญ่แบบนี้หรือเปล่า หรือซื้อ สิบสามบาท สองขวด นะครับ มันก็แค่ ยี่สิบหก เนาะ ไอ้เจ้าขวดใหญ่นี่ ก็ไป หกสิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูก่อนนะ อันนี้ อันนี้หวานแบบ หวานแบบเจี๊ยบๆ อันนี้เหมือนจะหวานกว่าเจ้าตัวนี้นะ หรือเปล่า แต่อันนี้จะซ่า เออ อันนี้ซ่า อันนี้ไม่ซ่า แปลกดีฮะ อันนี้มีน้ำตาล ซูโครสนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเช็ดให้ดู นะครับ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซูโครสนะครับ แปดจุดหก กลูโคส สองจุดหนึ่ง อ่า คาเฟอีน เอ่อกรดวิตามิน กิน เขาไม่เห็นบอกว่ามีอะไรนะ อ่า เดี๋ยวดูนะ ส่วนผสม อันนี้ส่วนผสมมี ซูโครส ยี่สิบเจ็ด เอ่อ กลูโคส ยี่สิบเจ็ด แต่ไม่มีกลูโคส แต่ตัวนี้เหมือนจะหวานกว่า เออ เนี่ย มันมีส่วนผสมเยอะ กว่า แต่ตัวนี้เน้นสดชื่นนะ ซ่า หวานซ่า เออ หวานซ่า อันนี้หวานแบบหวานเจี๊ยบ <laughs> รสชาติมันต่างกันอยู่นะครับ เดี๋ยวกินอีกทีนึง อืม อืม อันนี้มันหวานแบบหวาน เน้นหวานแต่ไม่ซ่า อันนี้หวานซ่า เออ ผมสรุปให้เลยใครชอบอะ ชอบกิน แล้วต้องการเดินทางไกลนะครับ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังทำให้เรานอน <laughs> นอนไม่หลับ อะไรแบบเนี้ย แล้วที่ผมก็กินทีเดียวสองกระป๋องก็คือเท่ากับครบแล้วนะ สองกระป๋อง ผมไม่รู้ว่า กระป๋องนี้กับกระป๋องนี้ มันไม่เท่ากันนะ อันนี้มัน สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อันนี้ร้อยเจ็ดสิบ กินอันนี้สามป๋องได้ปะ <laughs> มันน่าจะประมาณนี้หรือเปล่า เออ แต่อันนี้มันหวานกว่านะ เขาอาจจะเข้มข้นกว่า อืม หวานแบบเข้มข้นกว่า อาจจะแค่สองกระป๋องก็เต็มที่แล้ว อันนี้อาจจะสองกระป๋องก็ได้ปริมาณเยอะกว่าได้ห้า ห้าร้อยมิลลิลิตร เออ ก็ ลองดูนะครับ หรือจะกินนิดหนึ่งอันนี้หนึ่งแบบผมก็ได้นะ แต่ว่านี่ครับ เห็นไหม ตรง ตรงฝาตรงนี้ก็เป็นรูปกระทิงนะ โอ้โห เขาทำสวยนะ นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเจ้าประวัติของไอ้เจ้ากระทิงแดงอะนะครับ มันเป็นของคนไทยนะครับ แล้วก็ หุ้นกับเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติ อยากให้แบรนด์ อยู่ในรูปลักษณ์ เอ่อ เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง สำหรับกีฬานะครับ เป็นของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้แบรนด์เขาเติบโตขึ้นมาได้นะครับ อืม แล้วก็แบ่งกันบริหารเป็นโซนมั้งครับ แบบนอกประเทศกับในประเทศอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เราจะเห็นได้ว่า อ่า ตาม MotoGP Formula วัน อะไรกีฬาผาดโผนต่างๆ ก็จะมีเจ้านี่นะครับ แล้วลิขสิทธิ์เขาก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ อ่า แพงมากเลย อืม ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยก็ไปซื้อลองได้ อันนี้ซ่า เออ อันนี้อร่อยกว่า ถ้าถามผมนะ ผมชอบอันนี้ เออ อันนี้ซ่า แต่ถ้าบางคนอาจจะชอบต้องการน้ำตาลเยอะๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆหน่อย อันนี้น่าจะตอบโจทย์ แต่ผมเคยเคยลองเป็นขวดแก้วนะครับ อันนั้นอันนั้นมีหลายสูตรมาก แล้วก็เน้นไปค่อนข้างเปรี้ยวๆเลย เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ อืม อันนี้ใครที่กินบ่อยๆ อาจจะช่ำชองชำนาญไปแล้วนะครับ ผมผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แล้วยี่ห้ออื่นผมก็ลองเคยกินนิดหน่อยๆนะครับ อย่าง ลิโพมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะครับ คาราบาวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ออกเปรี้ยวๆนะครับ แต่มันไม่ได้ซ่าเหมือนตัวนี้ ตัวนี้มันเหมือนกับว่ามันซ่าด้วย เออ ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับ จบไปแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย